เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆนิสิตหรือท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ ดิฉันนางสาวเวณิกา พูลเพิ่ม วันนี้จะมานำเสนอนิทานเรื่องสมบัติห้องที่ 9 ค่ะ ข้อมูลอนุภาคที่นำมาคือศาลดอนปู่ตานะคะ แหล่งข้อมูลจากความเชื่อต่อศาลดอนปู่ตา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ตำนานเป็นศาลที่ตั้งอยู่บนเนิน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุบลให้ความเคารพนับถือ หรือไปขอพรและท่านก็มักจะให้พรแก่คนที่เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ค่ะ ไปรับชมรับฟังเรื่องราวกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านอันไกลโพ้น มีสามีและภรรยาอาศัยอยู่ ทั้งสองคนต่างมีลูกติดจากอดีตภรรยาและอดีตสามี ภรรยารักลูกของเธอที่ชื่อปานฝันมากและไม่เคยใช้ปานฝันทำงานหรืออบรมปานฝันเวลาทำความผิดเลยสักครั้ง จนทำให้เธอกลายเป็นคนที่ขี้เกียจและมีนิสัยไม่ดี ต่างจากแก้วตาลูกติดของผู้ที่เป็นสามีที่ถูกแม่เลี้ยงใช้งานอย่างหนักและโดนดุด่าอยู่เสมอแต่เธอก็ไม่เคยบ่น เวลาผ่านไปสามีได้ล้มป่วย แต่แม่เลี้ยงก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรทำให้แก้วตาเป็นห่วงผู้เป็นพ่ออย่างมาก จึงพูดกับพ่อว่าจะออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อหาเงินมารักษาพ่อที่ป่วย เมื่อแม่เลี้ยงได้ยินดังนั้นก็เกิดความคิดที่ชั่วร้ายหวังจะแย่งชิงเงินที่แก้วตาหามารักษาพ่อเป็นของตนเอง จึงอนุญาตให้แก้วตาออกไปทำงานนอกบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นแก้วตาก็ออกเดินทางไปขอทำงานตามบ้านคนรวย หลังแล้วหลังเล่าแต่ก็ไม่มีหลังไหนรับเลยสักหลัง เพราะทุกหลังต่างก็มีคนงานอยู่ก่อนแล้ว แก้วตาเดินตระเวนไปเรื่อยๆ ทั้งหิวทั้งเหนื่อยมาหยุดอยู่ที่เนินดินกว้าง ซึ่งข้างบนเป็นบ้านหลังใหญ่ แก้วตารีบไปเคาะประตูด้วยความหวังเปิดประตูออก พบชายชรากำลังนั่งอยู่บนโต๊ะอาหารที่มีอาหารวางเรียงอยู่จนเต็ม แก้วตาได้โอกาสจึงขอชายชราให้รับตนเข้าทำงาน ชายชรายิ้มแล้วพูดกับแก้วตาว่าได้สิหนู แต่ตามีข้อตกลงคือให้ทำงานที่นี่เป็นเวลา3 เดือน ซึ่งในบ้านของตามีทั้งหมด9ห้อง ให้แก้วตาเข้าไปทำความสะอาดเพียง8ห้องเท่านั้น ห้องสุดท้ายคือห้องที่9ห้ามเข้าไปเด็ดขาด เมื่อเปิดประตูแก้วตาต้องตกใจสุดขีด เพราะในห้องต่างๆทั้ง8ห้องของชายชราเต็มไปด้วยเงินทองกองรวมกันอยู่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้แก้วตาอดสงสัยไม่ได้ว่าห้องที่9ที่ชายชราไม่ให้เข้าไปข้างในนั้นมีอะไรอยู่ แต่ด้วยความซื่อสัตย์ของแก้วตาจึงไม่ได้เข้าไปใกล้หรือเปิดประตูห้องนั้นเลย เมื่อเวลาผ่านไป3 เดือนครบตามข้อตกลง แก้วตารีบไปรับเงินค่าจ้าง ชายชราได้พูดกับแก้วตาว่าแก้วตาเป็นคนดีมีความขยันตั้งใจทำงาน และที่สำคัญมีความซื่อสัตย์จึงเนรมิตเงินทองให้และเปิดประตูห้องที่9ให้แก้วตาดู ข้างในนั้นเป็นเงินทองของมีค่าเช่นเดียวกับห้องอื่นๆ พร้อมบอกให้แก้วตาไปหยิบของมีค่าออกมาได้ตามต้องการ เมื่อแก้วตากลับถึงบ้านก็นำเงินไปรักษาพ่อที่ป่วยและแบ่งเงินจำนวนหนึ่งให้แม่เลี้ยงและปานฝัน ด้วยความโลภเมื่อได้ยินแก้วตาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พ่อฟัง แม่เลี้ยงจึงตั้งใจที่จะพาลูกสาวไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งเพื่อที่จะได้นำเงินทองกลับมาเยอะๆเหมือนแก้วตา เมื่อสองแม่ลูกเดินทางไปถึงบ้านของชายชราก็ได้ขอทำงานบ้านแบบที่แก้วตาขอ และชายชราก็บอกข้อตกลงเหมือนที่เคยบอกแก้วตา แต่ด้วยความขี้เกียจและความไม่ซื่อสัตย์ของสองแม่ลูกทำให้ไม่เคยทำความสะอาดอะไรภายในห้องทั้งแปด เพราะมัวแต่ขโมยข้าวของมีค่ามาซ่อนไว้ทีละนิดโดยหวังจะนำติดตัวกลับบ้านเมื่อครบ3 เดือน วันสุดท้ายของการทำงานมาถึง สองแม่ลูกก็เกิดความอยากรู้อยากเห็น อยากได้สมบัติที่คาดว่าจะมีในห้องที่ 9 จึงตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปในห้องที่ 9 แต่สิ่งที่สองแม่ลูกเห็นคือความว่างเปล่า ก่อนที่จะปรากฏร่างชายชราขึ้นในชุดไทยสีขาว ทำให้สองคนรู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้คือเจ้าปู่ตา ด้วยความโกรธของเจ้าปู่ตาที่ทั้งสองนี้มีนิสัยขี้เกียจและไม่มีความซื่อสัตย์ จึงได้สาปให้ทั้งสองแม่ลูกต้องดูแลห้องสมบัติห้องที่ 9 นี้ตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขี้เกียจไม่เคยนำพาสิ่งที่ดีมาให้ จงซื่อสัตย์และพอใจในสิ่งที่เป็นของตนไม่โลภมาก ตรงกับคุณธรรม คนเกียจคร้านเป็นมลทินวงศ์ตระกูล และความสัตย์นั้นแล ดีกว่ารสทั้งหลาย หมายถึงสัจจะหรือความสัตย์ ได้แก่ความเป็นคนจริงหรือเป็นคนจริงในคำพูด เป็นคนจริงในการกระทำย่อมเป็นคนที่น่าสรรเสริญ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอจบการนำเสนอลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ